แม่งเยอะจัด
โอเคนะครับวันนี้นะครับเราเอามาเอาชีวิตรอดนะครับครั้งที่สองกันนะครับกับทีมงานทั้งสามนะครับ เอาเอา
พี่ก็ตาย
เอาทีทีวีมา ปะปะปะ เราไปตัดต้นไม้กันก่อนครับ
ผมอาจจะ
เฮ้ยอย่าตีกัน
เออ
อีอะไรคิด
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยวคิดเนี่ย
อย่าเล่นนั่นดิโอ ครับมาตัดต้นไม้ครับ
เอาไอ้เหี้ยอะไร ตัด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 ทำไมไม่ต้องตัดมาตัดต้นเดียวกันด้วยวะ ตัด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  สร้างบ้านตรงไหนดีอะ
เดี๋ยวดูดิ
น่าใจเหรอเอาชีวิตรอด
เออ
ก็ดูดูแล้วไอ้เหี้ยแม่งเห็นอะไรไม่รู้แม่งลอยฟ้าอยู่ด้วยอะลองกดมินิแมปเลย เขียวเขียวเขียว
เอาสักสิบอันก็พอ
ผมได้แล้วครับหกอัน
เอาแม่งใครทักวะ
ไปหาอาหารมา
เดี๋ยวใครจะเป็นผู้เสียสละครับของครับ
เราเราเรา
โอเค อยู่ในถ้ำก่อนดีไหม
แล้วแต่
เออ
เออมาอยู่ในถ้ำก่อน
ไหนไหนอ่ะ
เจาะนี่เจาะรูเลย
ไปไป
วางนอกบ้านก่อนดิอุ้ยโทษโทษโทษ
เออแม่ง
โอ้ยโทษ ผี เอาวาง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 ไหนก่อนก็ได้อุ้ยแต่สปริงมาด้วย
ไหนตรงไหน
ไหนไหนไหนวาง
นี่
วางดิ อ๋อนี่วางวางวาง
นี่อยู่ตรงนี้แหละ
วางก่อน โอ้ย
หาเตียงหาเตียง
ตีทำไมวะ
เตียงเตียงไม่มี
โทษโทษ
ขออนุญาตเสกนะครับ
แกะมี
ไม่ต้องเสกไม่ต้องเสกอย่าเสกอย่าเสกเชื่อเรา
เสกเถอะ
เสกแค่เตียง
อ่าเตียง
สามเตียง
โหแม่งนึกว่าใช้มือขูด
หนึ่ง สอง
ไปเอาที่ขุดบ้าง
สาม
เดี๋ยวเราไปจัดมา
วางไม่ได้สามสาม
ใครแล้วเราขุดดิเราขุดหินนะอ่ะนายเอาเอาไม้ไป
โอเคนอนนอนนอน เฮ้ยนอนนอน
ไหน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 โอ้โห
เตียงเองอยู่นู่น
เอ้ยเซฟ
แย่นอน
ซอมบี้มาถึงตื่นตื่นตีอ่ะ
โอเคครับเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปตัดไม้นะ
เช้านี้เฮ้ยมี
ฮะ
หายอ่ะ
แกะด้วย ตัดไม้เหรอ
เอ้ยขอหินหน่อยขอหินหน่อย
อ่ะหนึ่งสองสาม เอาไปแม่งให้หมดเลย
ปึ๊บ โอเค อ่ะ
อาจจะ
ไอ้เหี้ย What the fuck
อะไร อะไร
ไอ
อ่ะ
ช่วยตัวด้วย
ไอเป็ด
เอ้ย
เอ้ยแล้วใช้ทำไมวะวะอีดิดไอ้ดีนี่
ไม่ได้ใช้เว้ย
เจอทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้อยู่ดีมันมาเองว่ะ
อุ้ยเลยประเด็นหมด
ไปมา
What the fuck
เออได้ละ
ไอ้ดูยุย
แกขุดต่อ
ขุดไม่ได้ว่ะแป้ง
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในถ้ำเลย ไอ้บ้านวะ แม่งใครทำวะ
มันบั๊กอ่ะ
กำลังขุดอยู่ดีๆ ปึบปึบ
โอเคแล้วก็ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ